สวัสดีครับ เวลาก็เป็นเวลาว่างๆนะครับเราก็จะมี ขวานฟ้าครับขวานฟ้า เผื่อจะมีท่านใดจะต้องการแบ่งครับ มีทุกรุ่นทุกไซส์นะครับ ของแท้แน่นอนครับ ถ้าสนใจจะ เช่าบูชาก็เพิ่มเพื่อนมาได้ครับ เพิ่มไลน์มาครับ ดูให้ดูคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าสนใจจริงๆแล้วค่อยแอดไลน์มาครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิป